วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องห้าความลับที่มีแล้วอย่าบอกแฟนอ่า คนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคนเป็นแฟนกันต้องคุยกันได้ทุกเรื่องไม่ใช่นะครับนะฮะบางเรื่องพูดไปแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาก็ไม่ต้องพูดนอกจากทำให้อีกฝั่งน้อยใจหรือเสียใจหรือเจ็บใจห้าเรื่องนี้มีอะไรบ้างอันดับหนึ่งเลยคุณอาจจะพอเดาได้อยู่แล้วแฟนเก่าอ่านะฮะดีแค่ไหนทำอะไรให้คุณหลายคนพูดนะแฟนเก่าฉันทำแบบนั้นให้แฟนเก่าเขาซื้อนั่นให้เขาพาไปนู่นไปนี่นะฮะไม่ต้องพูดนะนะครับ แฟนหรือว่าผู้ชายเกลียดการถูกเปรียบเทียบที่สุดนะครับหลายคนพยายามจะไปพูดเพื่อกดดันให้แฟนใหม่ทำให้ดีขึ้นแต่มันมีวิธีพูดอีกล้านวิธีที่ดีกว่านี้ไอ้นี่คือเรื่องห้ามเลยเมื่อไหร่พูดอีโก้เขาจะถูกกดถูกพังทลายรับประกันว่าของขึ้นดังนั้นห้ามพูดเด็ดขาดเรื่องที่สองนะครับเรื่องเซ็กส์นะครับ กับคนเก่านะนะฮะบางทีผู้ชายจะแอบมาหลอกถามนะครับคุยไปคุยไปเอ้ยเธอเคยมีอะไรคนนั้นเมื่อไหร่เคยมีอะไรกับแฟนเก่าไหมไม่รู้แม่งถามทำไมแต่มันก็ถามกันจังนะครั้งแรกอะไรยังไงนะคุณก็พาซื่อตอบไป พอตอบไปฝังหัวครับคราวนี้ขึ้นง่ายนะฮะอาจจะไม่พูดเดี๋ยวนั้นบางคนก็พูดเดี๋ยวนั้นโวยวายนะครับบางทีมาเที่ยวถามว่าไอ้ขนาดบ้างเก่งบ้างอะไรบ้างอะไรฮะอย่าไปเปรียบเทียบอย่าไปพูดถ้าเขาพูดเรื่องมาพูดถามขึ้นมาคุณบอกว่าคุณไม่ชอบพูดเรื่องนี้นะครับเรื่องมันผ่านไปแล้วอยากพูดชอบชอบพูดเรื่องปัจจุบันเอาเป็นภาษาของคุณเองนะครับถามยังไงก็อย่าไปพูดเพราะว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีกำไรเลยนะเข้าเนื้ออย่างเดียวนะครับเรื่องที่สามนะครับที่ไม่ควรพูดก็คือข้อเสียของเขาแบบจิกๆนะครับสมมุติว่าเขาเป็นคนนอนตื่นสายเขาเป็นคนที่ติดเกมหรืออะไรแบบนี้ถ้าเกิดคุณขึ้นมาฉันบอกแล้วนะว่าเธอเป็นคนอย่างนี้อย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนี้ขึ้นมานะครับมันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาทำให้เขารู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีกำแพงต้านนะครับลองใช้วิธี inspire ลองกลับกันนิดหนึ่งสมมุติอยากให้เขาตื่นเช้าเธอฉันว่าเธอต้องลองตื่นเช้ากว่านี้อีกนิดหนึ่งสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเธอจะมีเวลาเหลือในชีวิตอีกเยอะเลยแล้วคนเก่งๆแบบเธอฉันเชื่อว่าเธอตื่นขึ้นมาเร็วอีกชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเนี่ยเธอน่าจะเอาไปทำอะไรที่มันได้เงินได้ทองหรือมีประโยชน์ได้หรืออย่างน้อยก็เพื่อสุขภาพหรืออะไรก็ยังดีเป็นภาษาของคุณเองนะฮะข้อที่สี่เกลียดครอบครัวเขาแค่ไหน อย่าพูดนะครับบางคนนะฉันจะไม่ชอบแม่เธอเลยนะฮะพ่อเธอทำไมคนเป็นคนอย่างนี้พี่สาวเธอทำไมเป็นคนอย่างนั้นนะครับสำหรับคนฟังก็คือโดนด่าแม่แต่ถามว่าเรารู้สึกแล้วเราพูดได้ไหมนะครับเราอาจจะพูดเป็นเรื่องๆเป็นการกระทำเป็นเรื่องๆได้นะครับแต่อย่าไปใช้วิธีเบลมหรือด่าอะไรแบบนั้นนะครับเช่นบอกว่าเออคุณแม่นี่ในมุมมองเรื่องนี้คุณแม่เขาก็มีความคิดของเขาเนาะเออแปลกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆเขาก็พอรู้แล้วล่ะว่าคุณอาจจะไม่เห็นไม่ตรงในเรื่องนี้นะครับเขาก็อาจจะพยายามพูดในเรื่องที่แบบพยายามจะไกล่เกลี่ยให้กลางๆออกมาแล้วก็จบนะครับอย่าไปย้ำอย่าไปกระแทกนะครับข้อสุดท้ายข้อที่ห้า จินตนาการถึงคนอื่น ดารานักร้องศิลปินเกาหลีพระเอกลิเกไฮโซเซเลบนะคุณจะชอบคุณจะคลั่งคุณจะรักคุณจะใคร่ได้คนทุกคนมีเรื่องอะไรแบบนี้อยู่ในใจอยู่แล้วแต่ไม่ต้องพูดไม่ต้องแสดงต่อหน้ากรีดกรารให้มันเยอะเกินเหตุนะเปิด ไอ จี มาอ้ายอะไรแบบนี้นะฮะโชว์ ผู้ชายเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณไอ้พระเอกเกาหลีมันไม่เอาคุณจริงหรอกแต่มันเห็นแล้วมันไงมั้ยมันหมั่นไส้บางคนก็โอเคปลงได้หรือว่าแบบว่ามองข้ามไปได้บางคนที่มันปลงไม่ได้มันคิดเยอะนะครับมันก็จะแบบสะสมอยู่ในหัวนะครับแล้วก็อาจจะออกไปเป็นพฤติกรรมอะไรอื่นๆนะครับสำหรับตัวเขานะเออมันกรีดได้กูกรีดได้บ้างนะแต่คราวนี้มันไม่กรีดดารามันไปเที่ยวกรีดพริตตี้อะไรแบบว่าเอ่อที่อยู่ในนี้กรีดไปกรีดมา ดี เอ็ม ไปหาอีกอะไรแบบนั้นเดี๋ยวมันจะเลยเถิดกันไปใหญ่นะครับดังนั้นพวกจินตนาการสนุกสนานของตัวเองเก็บไว้นะครับไม่ใช่แฟนกันแล้วต้องเล่าทุกเรื่อง นะเรื่องราวสนุกสนานอะไรแบบนี้สำหรับความรักจริงๆแล้วมีอีกเยอะถ้าคุณอยากจะรู้เคล็ดลับอะไรแบบนี้นะครับการทำตัวให้เป็นมีเสน่ห์แบบไหนเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่าคนอยู่ด้วยรู้สึกว่าคุณมีคลาสนะครับทางความคิดนะครับรู้สึกว่าเป็นคนที่ดูแพงทางความคิดอะไรแบบนี้อยู่อยู่แล้วรู้สึกว่าแบบมี value มีคุณค่าแนะนำ first class ของทาง Club Gig นะครับลองทักเข้ามาทำตามดูแล้วคุณจะรู้สึกว่าคนรอบข้างคุณมองคุณอีกแบบหนึ่งเลยนะครับทักเข้ามาได้ครับ